เอาละฮะทุกคนกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ The Forest ครับผมเหมือนเราเดินขึ้นมาแล้วก็มาเจอเป็น แคมป์ไฟนะฮะแล้วตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยเป็นรูปเก่าๆนะครับผม เราเคยมาแล้วหรอหรือว่าอะไร เฮ้ยนี่ใช่แคมป์ไฟหรอปะ ไม่ใช่ดิ เราไม่ได้มาตั้งแคมป์ไฟไว้ตรงนี้อะแล้วก็อากาศหนาวสุดๆครับตอนนี้โอ้ยเย็นมากน้ำนี่คือเย็นสุดๆขออนุญาตนั่งผิงไฟสักครู่ครับ เราปีนลงมาจากข้างล่างนะฮะจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับผมและแล้วเราก็ยังไม่เจอเรื่อยนะฮะ <laughs> หาเรื่อยกันต่อไป โอเค ไปกันต่อครับ ทางนี้ไม่รู้ว่าไปไหนต่อนะ แต่ให้รู้คือผมยังไม่เจอเรื่อยครับ ตราบใดที่ยังไม่เจอเรื่อยก็ต้องหากันต่อไป โอ้ยดูดิทุกคน มืดมากอะ เอาละฮะเริ่มหนาวอีกรอบแล้วครับผม ทางออกอยู่ไหนเนี่ย โอ้ยรีบว่ายเดี๋ยวฮะ <laughs> มันว่ายเร็วสุดได้เท่านี้นะ โอ้โห รอบนี้เหมือนจะยาวทุกคน ว่ายชิดข้างบนไว้ด้วยชิดด้านบนไว้ฮะ เฮ้ยด้านบนไม่มีอะไรครับรอบนี้ อ้าวทางนี้ถ้ำไม่มีอะไรครับอ้าวสวยละ ไปเร็วไปเร็วว่ายไปเร็ว เหมือนจะหมดแค่นี้นะครับ อ้าว หลอกกันเหรอนี่ ทำกันได้ลงคอไม่มีอะไรจริงหรอ เออว่ะทุกคนมันไม่มีอะไรต่อฮะ มันแค่แบบเป็นถ้ำที่มีน้ำไม่ใช่ <laughs> คุณหลอกลวงอ่ะ โอ้โหสาวไว้มาอะไรฟ้า เอ๊ะ ข้างใต้ก็ไม่มีอะไรใช่ไหมเออไม่มีอะไรแล้ว ว้า โดนหลอกครับ <laughs> กลับมาที่เดิม หรือว่าผมว่ายดูไม่ดีวะเขาก็เลยสร้างแคมป์ไฟไว้ให้เราปะ <laughs> รู้ว่าแบบว่าเออมันไม่มีอะไรฮะแค่สร้างไว้เฉยหรือว่าผมดูไม่ดีผมต้องกลับไปดูอีกรอบใช่ไหม อ่ะพักให้อากาศมัน เดี๋ยวเราพักให้ร่างกายเราอุ่นสักนิดนึงน้ำในถ้ำมันค่อนข้างเย็นนะไม่มีอะไรจริงหรอไหนดูอีกรอบสิ เอาดีสาวว่ายไปตั้งไกลแล้วเมื่อกี้นี้ ทางซ้ายหรือเปล่าทางซ้ายก็ไม่มีผมช่วยดูครับผู้ชม เออโอเคเรามาติดกัน ไม่มีทางไปต่อแล้วปะวะ ไม่มีจริงมันเหมือนมันสุดแค่นี้โอเคโอเค คุณหลอกผมได้แค่2รอบนั่นแหละรอบที่3ผมแบบไม่มีละเออแต่ไม่มีอะไรจริงนะขอโทษสาวว่ายมาตั้งไกลเศร้าเลย หรือว่ามันมีแต่ผมมองไม่เห็นนี่แหละเดี๋ยวเราตั้งคำถามเลยครับไปดีกว่า โอเค กลับมารอบที่2สรุปก็ไม่มีอะไรนะ โดนหลอกครับเราเปลี่ยนถังออกซิเจนก่อน ออกซิเจนเราใกล้จะหมดละขอบคุณไฟหน่อยเว้ยอากาศเราดูดลงไปเลยได้ไหมเนี่ย จะตายไหมผู้ชม ลองเลยเดี๋ยวชีวิตเราต้องอยู่บนความเสี่ยงฮะรอหายหนาวสักทีนึง Let's go ว้าว อุ๊ย เกือบจะหลับแต่กลับมาได้แสงไฟอะไรมันสะท้อนวะเนี่ยก็ไม่มีอะไรนี่นะอาจจะต้องว่ายน้ำกลับครับอ่ะกลับบ้านเราดีกว่า ต้องโหเราว่ายมาตั้งไกลสรุปไม่เจออะไรเหรอนี่ ชีวิต นั่นคือประเด็นมันต้องว่ายน้ำกลับไงอาจจะมี ซอกมีซออะไรแถวนี้ก็ได้นะ ต้องดูดีๆฮะเรา มองไม่เห็นด้วยดิมันมืดอะ อากาศก็หนาวหนาว โอ้ชีวิตกลับมาที่เดิมครับ เพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่ไหม โอเค ก็ไม่มีเลื่อยด้วย โอ้โถอุตส่าห์เข้ามา วางหินไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆว่ะทุกคน มันไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรเลยอะตรงเนี้ย หรือว่าผมดูไม่ดีผมคิดว่ามันไม่น่ามีอะไรฮะ อ่ะกลับเดี๋ยวถือว่ามาว่ายน้ำชมวิวครับ ชมแบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะ เสียเวลา โอ้โห อุตส่าห์ว่ายมาตั้งไกลโอเคเรากลับกันมาที่ หลุมพักครับ นี่เอามาถังออกซิเจนครับ เสียไปหนึ่งถังเลยไม่น่า drop ถังออกซิเจนไว้ตรงนี้ไปกันต่อครับกลับบ้านเราดีกว่า เฮ้ยแต่เรายังสำรวจถ้ำไม่หมดเลยเนี่ยรอดช่องแคบมาละกาฮะ ชวบ ขึ้นมาไม่มีอะไร <laughs> เฮ้ยแล้วมันก็แอบน่ากลัวเด้อ กลับมากับถ้ำหลักนะครับ อ๋อเป็นการผจญภัยที่ หนาวเย็นสุดๆนี่ไงนักประดาน้ำที่ยังหลงเหลือไว้อยู่ เหลือแต่โครงกระดูก เรายังไม่ได้วิ่งไปไหนอีกไหมเนี่ย อาจจะมีจุดที่เราตกหล่นได้นะฮะ อ่ะเราขึ้นเดี๋ยว ด้านล่างแสดงว่าแถวนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ อาจจะให้เรามาว่ายน้ำเล่น ตอนนี้คืออากาศหนาวสุดๆครับ ขึ้นต่อไปเรื่อยๆข้างบนไม้กระตอง มีอะไรไหมแถวนี้ การผจญภัยที่ หนาวสุดๆเลย ถ้ำนี้มันเล็กเนาะ ฝั่งนี้เราสำรวจหมดแล้วเดี๋ยวเราไปสำรวจฝั่งนู้นกันต่อนะครับ แต่ก่อนอื่น ขออนุญาต ผิงไฟก่อนแล้วกัน แล้วก็กินข้าวสักนิดหนึ่ง น้ำก็หมดครับ เราเติมน้ำมาไว้ปะ โอ้โหน้ำหมดเหรอ น้ำหมดว่ะทุกคนก็ได้เรายังมีนี่อยู่โซดาฮะลืมเติมน้ำครับเชือกก็ไม่ได้เก็บที่บ้านด้วยโอ้โหชีวิตไป ออกครับผมรูนี้เราสำรวจครบหมดละไปรูอื่นกันต่อ มีแต่ผ้าของที่ drop มีนมมีน้ำยาอะไรมีไหม ผ้าเยอะจริงว่ะ วันนี้ล่ะมีอะไรไหมไม่มี มีแต่คนห้อยหวยฮะ <laughs> อันนี้ก็หมดแล้วใช่ปะ ใช่หมดแล้ว เดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังมีทางไปได้อยู่นี่ไง ตรงนี้ยังปีนได้อีกนะ ไหนขึ้นไปดูซิมีอะไร มีเชือกแบบนี้ก็แปลว่ามีคนเคยเข้ามาสำรวจแล้วนะโอ้สูงจังเลย ข้างในนี้จะมีอะไรกันนะหรือว่าออกแล้ว เอ้ยมันออกแล้วว่ะทุกคน จ้าเอ๋ โอ้ถ้ำเดิมนี่หว่าใช่ปะ ไม่ใช่ฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ถ้ำเดิมครับแต่มืดแล้ว ไปเราไปสำรวจกันต่อเดี๋ยวโอ้กลับมาจากถ้ำก็ค่อนข้างหิวอะ <laughs> กินก่อนแล้วกันคือเราสำรวจถ้ำไปแต่ก็ตอนนี้ยังไม่เจออะไรนะฮะยังไม่เจออะไรที่หมายถึงก็คือยังไม่เจอเรื่อยนั่นแหละ มีกระเป๋าร่นมาแถวนี้ด้วยว่ะ นี่ซากเครื่องบินเหรอหรือว่าไหนเนี่ยกระเป๋าร่นเยอะมากครับหาอะไรก่อนแล้วกันนะจังหวะนี้ แถวนี้เรายังไม่เคยมาเลยเนี่ย เฮ้ยข้างหน้ามีไฟครับ ใช่ไหมไกลๆนู้นมันมีไฟนะฮะ แล้วดับไฟก่อน อุ้ย อันนี้คืออะไรอะถ้ำอีกแล้วเหรอ อ๋ออันนี้ถ้ำเดิมที่เราเคยมา มันรู้ถึงกันอะเนาะโอ้ฝั่งนี้มันสุดขอบแบบแล้วครับ โอ้ กลับมาที่ริมชายหาดอีกครั้งหนึ่งสินะ มีหม้อฮะเก็บหม้อไป เราตรงเข้าไปดูบนเนินนั้นดีกว่า ไอ้เกาะตัวนู้นเราไปไหมยังเนี่ย น่าจะไม่มีอะไรมั้งโอ้ ไกลๆตรงนู้นมีต้นไม้เพิ่มอีกอะ อ๋อ ตัวนี้เหมือนเราที่เราเคยมาปะไม่ใช่ว่ะทุกคน มุมนี้คือได้เลยอะ แสงคือสุดๆฮะ ไหนเราดูหน่อยสิต้นไม้ตรงนี้ที่มันมีอยู่ตรงนู้นใช่ไหม แถวบ้านเราก็มีต้นหนึ่งนะครับตรงนี้แต่แถวบ้านเราคือลงไปมันจะเป็นพวก เรือนะครับแต่ตรงนี้ไม่ใช่ไง ต้นนี้มีอะไรพิเศษกว่าต้นนู้นไหม เฮ้ยมีกระเป๋าว่ะ นี่คือพิเศษแล้วใช่ไหมโอเคได้ชุดมาแล้วก็ข้างล่างนี่คือเหมือนกันเป๊ะๆเลย ไม่มีอะไรแล้วไปเดี๋ยวดูว่ามันต้นเดิมอ่ะ ไม่รู้เหมือนกันฮะไม่ใช่มั้งถ้าใช่มันก็คือมันจะมีเรือนี่ไง เดจาวูครับเดจาวูต้นไม้เดจาวูคนป่ามาปลูกไว้อย่างนี้ปะเช้านะฮะสำรวจกันยันเช้าอีกครั้งหนึ่งมีน้ำตกตรงนี้ด้วยครับผมขอแวะเติมน้ำหน่อยได้ไหมน้ำเราหมดพอดีเติมได้ปะเติมไม่ได้เฮ้ตรงนี้เติมไม่ได้อ๋อ ทุกคน ขออภัยฮะกลางคืนมันมืดครับก็ต้นเดิมนี่หว่าอะทูแล้วมันมองไม่เห็นเรือไงมันไกล ว้าก็ว่าทำไมมันจะเหมือนเดิมเป๊ะๆว่าไปแล้วไปดีกว่า ตรงไปกันต่อฮะข้างหน้านู้นจะมีอะไรอีกไหมนะ อยากได้เรื่อยแล้วอะ ซ้ายมือของนู้นนี่คือเป็น อ๋อทางซ้ายมือนี่คือเป็นถ้ำนะฮะ ที่เราเคยไปสำรวจกันแล้วเดี๋ยวเราจะตรงไปต่อนะครับเฮ้ยหลุมอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่หลุมครับคืออะไรอ่ะ อู้ ไม่รู้เหมือนกันแฮะไปกันต่อเลยยัง ว้าว อากาศดีสุดๆฮะ อุ้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ย โอ้ยคนป่ามาสร้างอะไรไปวะเนี่ยโอ้ยรกไปหมดเลยวะเดี๋ยวช่วยออกแล้วกันนะรกโอ้โหรกตา <laughs> แถวนี้ก็อุดมสมบูรณ์ครับ อากาศดีสุดๆอะเช้าเนี้ยข้างบนนี้มีอะไรไหมนะ เหมือนจะไม่มีแฮะ โซนแถวนี้เรายังไม่เคยมากันเลยเนี่ย โอ้สมุนไพรเต็มเลยอะ โอ้โห อากาศดียังอะ โอ้น่าสร้างบ้านแถวนี้ไปสักหลังเลยอะเนาะ ดูดิทุกคน โอ้ วิวโคตรสวยอะ โอ้แถวนี้น่าสร้างบ้านมากเลยอะ เอ๊ะมีกวางมายืนดูเราเมื่อกี้นี้ นี่ทำอะไรอะมนุษย์ <laughs> โห อากาศริมทะเลครับ สุดยอด ว้า อากาศดีจริงๆครับทุกคนสดชื่นครับเราอยู่แต่ในป่ามาตลอดเนาะโอเคครับทุกคนก็สำหรับ part นี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกัน part หน้านะครับผม